วิภาดาจิต
วิภาดาจิตพรวนนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของอินเดียครับเปิดศีรษะได้ดีครับยกมาให้กับภูลำใหญ่ลูกนี้โอเรียบร้อยเลยครับ
เอาละค่ะก็จะเห็นว่าตัวทำเน้นๆเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน้องภูตะวันโสภายังไม่ได้เห็นซีนต่อสูตรในการขึ้นทำเกมนะคะสำหรับตอนนี้
ก็ต้องดูว่าส่วนใหญ่นะฮะว่าคู่หน้าของอินเดียเนี่ยตัวเตะหมายเลขสามนี่ พอๆกันเลยฮะความสูงของภูตะวัน ถ้าเสี่ยงขึ้นไปฟาดนี่อาจจะติดบล็อกได้อืม
อืม
ต้องปล่อยให้ภูฮะลูกนี้เอาครับโอ้ย
โอ้ ยเตะอัดไปที่กลางลำตัวน้องโบวิภาดาจิตพวนค่ะโอ้โหถึงกับต้องล้มลงไปน่าจะมีอาการจุกนิดนึงนะคะสำหรับการฟาดของหมายเลขสาม
โอ้โหนี่นะรุนแรงนะฮะว่าจังหวะหมายเลขสามครับตัวเตะของอินเดียแล้วขึ้นไปฟาดแล้วน้องโบ จุกอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะน่าจะโดนที่หน้าท้องนะคะทำอาจจะทำให้เกิดอาการจุกเล็กๆนะคะ
อืมเพราะว่าแรงฟาดของผู้ชายน่าจะหนักกว่าอืม
โอ้โห ใช่เมื่อกี้จังหวะฉุกละหุกด้วยแล้วต้องขอบอกว่าอินเดียทำได้ดีมากๆนะคะสักครู่นี้แก้ไขเกมกลับไปได้ดีค่ะทำให้ทีมไทยเนี่ยตั้งรับแทบไม่ทัน
อืม อืม ก็ยังดีนะว่าลูกที่แข่งขันก็คือลูกผู้หญิงนะฮะรุ่น เอ็ม ที เก้าศูนย์เก้า
ใช่ค่ะนี่เป็นการแข่งขันประเภทสี่คนนะคะแบบผสมซึ่งใช้ระดับการแข่งขันเนี่ยเป็นเน็ตผู้ชายนะคะระดับความสูงแต่ใช้ลูกตะกร้อเป็นลูกตะกร้อผู้หญิงค่ะเอาแล้วค่ะน้องว่านแกะขึ้นมาจากลูกฟาดลูกนี้แล้วก็ตั้งลูกนี้ลูกละโอ้ยโอ้ ลูกนี้แหมน้องภูลำยาว
แหมหลอกล่อได้ดีนะครับภูลำใหญ่ของเราครับภูตะวันโสภาครับแหมสุดยอดก็ต้องอาศัยเกมเสิร์ฟอย่างเดียวครับ
คิดว่าวิชาญเต็มโคตรลูกนี้จะสามารถทำแต้มได้หรือเปล่าเสิร์ฟมาแล้วค่ะลูกนี้ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่อากาศเตรียมรออยู่แล้วนะในลูกนี้ยังไง
โอ้ย นิดเดียวโอ้โหเขา แหม หลีกบล็อกเออหนีบล็อกได้ดีฮะอากาศ ตอนนี้อินเดียขึ้นแท่นแล้วครับยี่สิบต่อสิบเก้าอินเดียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วก็ต้องดูว่าเกมเสิร์ฟของเขานะถ้าเราเปิดลูกได้นะโอกาสทำแต้มสูงเหมือนกันนะมาลุ้นกันนะ
โอ้ยยังไงคะเนี่ยเสิร์ฟไปแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตั้งมาให้กับภูลำยาวลูก
เอา เอาละฮะตอนนี้แต้มต่อแต้มแล้วเบียดขึ้นมาตีเสมออีกครั้งนึงครับยี่สิบเท่า
โอ้โหบอกเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ธรรมดาและเป็นเกมการรับของทางฝั่งไทยนะคะก็ต้องมาร่วมลุ้นกันดูว่าทางฝั่งของไทยจะสามารถรับลูกนี้ได้ไหม เกมการเสิร์ฟดำเนินการไปแล้วค่ะเสิร์ฟมาลูกนี้ต้นวิชันตะโกตั้งมาให้กับน้องภูลำยาวลูกนี้โอ้ยยังแก้กันมาได้อยู่ค่ะตีกันไปโอ้ย
โอ้เกือบไปนะครับเมื่อกี้จังหวะเขาดักลูกฟาดของเราได้นะครับหมายเลขหนึ่งนะยกไปให้อากาศ อากาศฟาดหลุดหลังไปอ้า
รีบไป รีบเพราะว่าเป็นจังหวะที่สองไง
ใจร้อนใจร้อน อืม
โอ้โหกลายเป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยนะขึ้นแท่นนำไปเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ แต่ก็เป็นเกมการเสิร์ฟ
อ่า
ซึ่งก็ถือว่าเสียเปรียบนะคะต้องมาดูว่าวิชาญเต็มโคตรเนี่ยจะมี
อ่า
ยันอะไรไว้หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแอบว่าอยู่นะว่าอยู่นะ
เอาแล้วต้องดูเหลี่ยมฮะต้องดูเหลี่ยมของวิชาเต็มโคตรครับเราขออีกแต้มเดียวนะจะปิดเซตแรกนะครับตอนนี้สกอร์ที่
ลูกตะกร้อว่าอยู่นะ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ ครับ มาดูลุ้นนะเสิร์ฟลูกนี้แหมโอ้โอกาสตั้งขึ้นมาแล้วครับอินเดียยกมาอากาศลูกนี้บล็อกอยู่มาโอ้ เรียบร้อยเลยครับ
โอ้
แต่ของอินเดีย
ยลอดช่องหวานเจี๊ยบนะเจ้า โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับการแข่งขันในประเภทสี่คนแบบผสมนะคะ และใช้ลูกตะกร้อ เอ็ม เอ็น เก้าศูนย์เก้า นะคะ เอ็ม ที เก้าศูนย์เก้า เนาะที่เป็นของผู้หญิงนะคะ
ใช่
ยี่สิบเอ็ด เท่ากันค่ะ
เราต้องล็อกให้ได้ครับ
เสิร์ฟไปแล้วลูกนี้วานเปิดขึ้นมาตั้งมาให้กับน้องปูลูกนี้เอ้ย
เยี่ยมมาเรียบร้อยเลยเลยครับทำได้ดีฮะ
โอ้โหแอบตกใจเหมือนกันนะเวลาเขาเดินแบบบล็อกอะ
อันนี้ก็เป็นเกมเสิร์ฟคนละเม็ดแล้วฮะตอนนี้ไทยนำอยู่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ก็ต้องลุ้นเกมเสิร์ฟฮะ ต้องเสิร์ฟปิด เกมรับให้ได้ฮะลูกนี้เอาอากาศเปิดศีรษะขึ้นมาได้ตั้งมาอีกครั้งหนึ่งโบโอ้ลูกนี้ โอ้
โอ้โหยังผลัดกันขึ้นมาเสมอนะคะสำหรับทางฝั่งของอินเดียก็ไม่ยอมนะอินิจาไม่ยอม
อีนี่ไม่ยอมเลยนะจ๊ะตอนนี้สกอร์เท่ายี่สิบสองเท่าจ้ะ
โอเคค่ะทุกคนและจะเป็นฝั่งของอากัสที่เป็นฝ่ายเสิร์ฟเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเพราะปกติเราจะเห็นหมายเลขหนึ่งเสิร์ฟ
จ้า
เรามาดูกันดีกว่าว่าอากัสจะมีแผนยังไงเสิร์ฟไปที่ใครค่ะจับตาดูไว้ให้ดี เสิร์ฟไปแล้วค่ะลูกนี้มาที่ตรงกลางค่ะต้นวิชาตรงโคตรตั้งมาให้กับผู้ตัวโซบาลูกนี้แต่ยอดไปยังลูกบอลมาอยู่
ตัวไม่ตายแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วอยากได้
เอาละค่ะวิ่งแกกลับมายังไงเป็นไป
กลับมา ยังไง
โอ้ย
โอ้
เป็นแต้มอินเดีย
โอ้ตอนนี้นี่จังหวะขึ้นฟาดเจ้าภู ตะวันนะฟาดไปไม่ข้ามนะฮะโอ้ตอนนี้สกอร์ของอินเดียขึ้นนำแล้วเขาได้เปรียบด้วยนะฮะเขาเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะตอนนี้
โอ้โหนี่ผ่านไปเป็นเพียงเซตแรกเท่านั้นยังไม่จบเลยนะคะความมันถือว่ามันมากๆเลย และนี่เป็นอีกลูกหนึ่งนะคะที่ไทยจะมีโอกาสได้แก้ตัวถ้าเสียลูกนี้คือเราแพ้เลยนะคะในเซตแรก
ใช่ต้องมาลุ้นละเขาได้เปรียบด้วยเกมรับนะฮะตอนนี้สกอร์ที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม ครับเสิร์ฟมาลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
อ้ จบไปสำหรับเซตแรกอินเดียสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในเซตแรกค่ะทุกคนค่ะโอ้โหถือว่าเป็น
จะหนากว่าสามต่อหนึ่งครับต้นเสิร์ฟลูกนี้อินเดียยังเปิดศีรษะขึ้นมาได้ยกขึ้นมาอากัสลูกนี้โอ้ติดบล็อกครับโอ้เอาละฮะ
เอาละฮะ
ผู้บล็อกอยู่แล้วจ้ะ
เอาละค่ะจังหวะดีด้วยนะคะสำหรับการขึ้นบล็อกสักครู่นี้อย่างที่แอนได้บอกว่าความสูงเนี่ยมีความสูงที่ไล่เลี่ยกันมากๆเลยนะคะลองติดตามชมกันต่อค่ะสกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งและต้นวิชาเต็มโคตรเสิร์ฟลูกนี้เข้าไปหยอดที่หน้าเน็ตค่ะลูกเล็กเน็ตแต่ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่อากาศลูกนี้ยังไงโอ้โห ยอมแล้ว อะไรคะเนี่ย
อ้อมอ่ะ
ลูกอ้อมผู้ตัดสินบอกว่าลูกอ้อมค่ะ
โอ้ ผู้ช่วยผู้ช่วยโอ้โห
แหม
แต่รู้สึกว่าทางอินเดียเขาเริ่มเขาเขาก็กังขาอยู่นะว่า ไม่น่าจะมีลูก challenge นะ challenge อ้อมไม่ได้นะ น่าจะ เอ่อเน็ตนี่ได้ challenge เฉพาะ over อย่างเดียว
อ่าฮะ
อ่า ต้องเรียกครับผู้ช่วยนะฮะมาดูว่า ประชุมกันว่าลูกนี้จะเป็นลูกอ้อมหรือเปล่านะครับทางอินเดียก็ประท้วงเหมือนกันว่าไม่น่าจะอ้อม
เอาละค่ะก็ต้องลองร่วมลุ้นกันดูนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรค่ะ
โอ้โห
ทางฝั่งของโค้ชของอินเดียนะคะก็ พยายามที่จะชี้แจงให้ดูว่าองศาของการอ้อมและลูกที่ลงเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ กับการที่ผู้ตัดสินเนี่ยได้ตัดสินหรือเปล่าแต่ทางเรานะคะขอไม่คอมเมนต์ใดๆนะคะเพราะว่าให้การตัดสินชี้ขาดเป็นของผู้ตัดสินนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยเป็นคนขานว่าลูกอ้อมนะคะจากการฟาดของอากัสนะคะหมายเลขสามของทางฝั่งอินเดียค่ะสวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะคะอยู่กันยาวๆแบบนี้เลยกับแอนแล้วก็พี่สาครนะคะ
โอ้โหก็ต้องลุ้นฮะ อ่าก็ถือว่าเมื่อกี้สี่ศูนย์ใช่ไหม เสื้อว่าได้ไหม ซ้ำใหม่เหรอเล่นใหม่เหรอ ยังไงเอ่ย
เอาละค่ะน่าจะเป็นการ ยังไงเอ่ย ก็ยังเป็นฝั่งทีมไทยที่ได้ลูกได้แต้มไปนะคะเป็นการตัดสินของผู้ตัดสินถือว่าชี้ขาดแล้วว่าลูกเนี่ยอ้อมค่ะไทยได้แต้มค่ะสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อห้าค่ะและอินเดียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
อ่า
เอาล่ะเปิดลูกนี้ขึ้นมาแล้วค่ะต้นวิชาเต็มโคตั้งง่ายกับภูตะวันลูกลูกนี้ยังสามารถทำแต้มได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะไปเตรียมรอในเซตที่สามก็ได้ค่ะ
วัดกันเลยฮะ
เอาล่ะค่ะอากาศลูกนี้โอ้ยนั่นล่ะค่ะอย่างที่แอนบอก
แม่อาการนี่แกสงสัยจะหิวว่ายิงนกตกปลาแล้วลูกนี้นี่ยิงนกเลยนะเตะโด่งไปเลยครับเป็นแต้มกับไทยขึ้นแท่นนะครับยี่สิบต่อเก้าฮะ
เอาละค่ะอีกเพียงแต้มเดียวเท่านั้นที่ทางพี่ไทยเราต้องการนะคะ ยี่สิบต่อเก้าเสิร์ฟไปแล้วลูกนี้หยอดไปหน้าเลดโลนสามรอบขึ้นมาแต่ต้นวิชาเต็มโคตรเปิดขึ้นมาได้ทำไมโอ้โหยอมแล้วจ้า อ๋อยยอมแล้ว เก่งมาก โอ้โหเรียกได้ว่าเก่งกันทั้งสองทีอากาศอากาศจะเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะอุ้ยลูกเรียนเน็ตมากเลยสวยมากแต่ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ลูกนี้พุทธโสภายังติดบล็อกอยู่ค่ะเอาละค่ะเป็นลูกที่สองที่พุทธโสภาจะทำลูกนี้อีกรอบเลย แหม
โอ้สุดๆแล้วก็เหนียวนะแหม่ต้องชมนะน้องว่านะครับดักโลกได้ดีนะฮะชงให้กับปูตะวันโสภานะครับป้ายไปนะครับเป็นแต้มกับไทยตอนนี้ตีเสมอครับสามเท่าฮะ
เหนียวจริงๆ
แม่ เราก็ลุ้นนะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องภูคนเดียวที่เป็นตัวทำนะเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าต้องฟาดสองครั้งสองคราหลายรอบแล้วนะคะกว่าจะได้มาแต้มหนึ่งเอาล่ะมาดูอากัสกันบ้างดีกว่าอากัสตรงนี้โอ้โหลอดช่องหวานเจี๊ยบ หมาโรตีพิเศษเพิ่มไข่เพิ่ม กล้วยเพิ่มช็อกโกแลตเพิ่มไมโลเอ้า
อ้าวเธอไปแล้วนมไข่ก็เทไปเป็นกระป๋องไปเลยฮะแม่หวานจริงๆฮะ โรตีชุดนี้นะครับสามต่อสี่ครับตามอยู่หนึ่งลูกครับไทย อินเดียเปิดขึ้นมาได้ครับยกขึ้นมาให้อากัสเคนบล็อกอยู่หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ แม่ทั่วบล็อกจริงๆครับอากัสเป็นแต้มของอินเดียครับพอยอินเดีย
โอ้โหลอดช่องหวานเจี๊ยบลาด มาดูอย่าเพิ่งลุกขยับไปไหนนะคะสกอร์สิบต่อเก้าส่งมาแล้วลูกนี้ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตั้งมาให้กับอาการลูกนี้ยังไงอาการโอ้ย โอ้ยฟาดไปที่หัวเข่านะคะของน้องโบ และเป็นครั้งที่สองแล้วที่น้องโบเนี่ยโดนอัดจากการฟาดของอากัสเนี่ยรอบแรกเนี่ยจุกไปเลย
อืม ใช่ฮะดูเอ่อการที่ผู้ชายฟาดแล้วนี่แล้วน้องโบนี่แหมเกือบจะดักได้นะฮะ แหมความรุนแรงนี่มันแรงกว่านะครับอืม
เมื่อกี้นี่น้องลูบขาเลยนะฮะน่าจะแสบใช่ย่อยเอาละค่ะสิบเท่ากัน จะวานจะเสิร์ฟไปที่ใครวานเล็งมาแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้ไม่สวยอะไรแต่ตั้งแก้กลับมาอากัสลูกนี้ยังไงอากัสโอ้ย โอ้ยบล็อกออกค่ะเป็นทางฝั่งของอินเดียที่พลิกขึ้นกลับไปนำค่ะสิบเอ็ดต่อสิบ
อินเดียเสิร์ฟมาลูกนี้บอเปิดขึ้นมาได้ต้นยกโอ้ตวัดฟาดโอ้เรียบร้อยเลยครับว่า ต้องเข้าสู่ครับ เปิดชงฟาดมา
เอาละค่ะอินเดียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะเจ้าโบพิวาดาจิตพวนเปิดขึ้นมาได้เจ้าต้นวิชันนครโอ้ยนี่แหละค่ะโชว์ความเก๋าค่ะไม่ได้เป็นแค่ตัวตั้งนะคะสำหรับวิชาญเต็มข้อแล้วก็ใส่เต็มข้อไปเลย โอ้โห โชว์ความเก๋าให้ดังได้ดูกันหน่อยค่ะสำหรับทางฝั่งของวิชาญ มาค่ะต่อกันตรงนี้ค่ะเปิดขึ้นมาได้อีกทีวิชาญเต็มข้อตั้งมาลูกนี้ยังไงโอ้โห โอ้ใส่ไปอีกรอบนึงค่ะ
เอาละโอกาสนะฮะของไทยนะครับที่จะปิดเซตที่สามให้ได้ครับลูกนี้โอ้ย สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับเปลี่ยนจาก
เอาละค่ะต้องเปลี่ยนเอาน้องโบวิภาดานะคะมาเสิร์ฟแทนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องการเสิร์ฟชัวร์ไว้ก่อนค่ะสำหรับทางฝั่งของพี่ไทย สิบสี่ต่อสิบเจ็ด ค่ะเอาละค่ะเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังเปิดศีรษะขึ้นมาได้อยู่อากัสรออยู่แล้วที่นั่นในอากัสลูกนี้เตะเฉียงโอ้ยยอมแล้ว โอ้โห โรตีใส่ไข่ใส่นมใส่กล้วยใส่ช็อกโกแลต
แหม่พิเศษจริงๆเลยอ่ะโอ้โห ยื้อกันมันเลยครับแต้มต่อแต้มฮะตอนนี้สกอร์ไทยยังนำอยู่สองลูกครับสิบเจ็ดต่อสิบห้าฮะ วิภาดาจิตพวนครับอาสา เป็นตัวเสิร์ฟนะเสิร์ฟมาลูกนี้แม่เขายังเปิดศีรษะได้ดีครับยกมาอากัสลูกนี้แต่หยอดก็เอาละโอ้ ยเอาละโอ้เขาเขาเรียกว่าเกี่ยวลูกยกขึ้นไม่ได้เลยครับมา
โอ้โห นี่ขนาดถึงกับว่านอนเตะนั่งเตะก็ยังไม่สามารถที่จะงัดลูกนี้ขึ้นมาได้ค่ะคืออากัสกันบ้างดีกว่าว่าอากัสจะทำแต้มได้ไหมอากัสเสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะน้องโบตั้งเปิดขึ้นมาได้ค่ะวิชาญเต็มโคตั้งให้กับผู้ตัวเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ยอัดไปเต็มเต็ม โอ้ยใครไม่ยอมแต่นี่ยอมแล้วจ้า
แล้วขออีกหนึ่งแต้มฮะจะขึ้นแท่นแล้วครับสิบห้าต่อสิบเก้า เอาละ โอกาสนะ ต้องเปิดเกมเสิร์ฟให้ได้ครับ สิบห้าต่อสิบเก้า fifteen nineteen อินเดียเสิร์ฟ ออกัส เสิร์ฟมานี่ครับเบาๆดักได้ดีครับปาดขึ้นมาผูตะวันลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ลอดช่องหวานเจี๊ยบโรตีหวานเจี๊ยบ แม่เจ้า โอ้ขึ้นแท่นแล้วค่ะยี่สิบต่อสิบห้าพี่สาคร
เอาครับ match point ของเราครับตอนนี้ขออีกแต้มเดียวครับเราจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับ สิบห้าต่อยี่สิบครับ เสิร์ฟลูกนี้โบดักได้ดีครับต้นยก โอ้ฟาดลูกนี้เรียบร้อยเรไรครับโอ้เอาละฮะ
สุดยอดเลยค่ะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะคะสามารถคว้าชัยชนะในเซตที่สามและเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ค่ะประเภทสี่คนแบบผสมนะคะโอ้การแข่งขันในครั้งนี้ถือว่ามันแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะใครไม่ยอมไม่เป็นไรนะแต่ว่าแอนนี่ยอมแล้วจ้าคือมันมันจริงๆนะพี่คอน